ต่อกันที่นี่คุณนี่นิววงศกรแล้วก็นาวทิสานาฏคือคุณนาวเนี่ยเขาไปร่ำเรียนอยู่ที่ออสเตรเลียถูกต้องบอ
ทำไมจ๊ะ พักพักงานไปนิดนึง
ใช่ซึ่งแบบว่ามันก็เป็นแบบรักรักระยะไกลไปแล้วอะพี่ออฟทีเนี้ยเขาก็แบบมีไปไปถามกันว่าแบบเอ้ยมันมีปัญหาบ้างไหมเพราะว่าเอาจริงๆนะเอาตรงๆนะกับประสบการณ์ส่วนตัวที่แบบเคยมีเพื่อนหรือเคยมีใครรู้จักที่แบบต้องแยกกันอะ
อืม อืมใช่จริง โอ้ยคิดว่าของคุณโซโดยตรง
เพื่อนเพื่อน
กำลังตั้งใจฟังมากอ๋อกำลังตั้งใจฟังเลยเพราะไม่เคยรู้เรื่องราวความรักของเพื่อนอ่ะ
แล้วไม่
อ่ะของเพื่อนของเพื่อนก็ได้
เออของเพื่อนฉันแล้วสุดท้ายมันเลิกกันจริงๆคือคือมันมีปัญหาให้ต้องแบบนอยกันอะแต่กลายเป็นว่าคู่เนี้ยยิ่งห่างยิ่งรักพี่ออฟคือ
อ่ะ อ๋อ
สิบเอ็ด ปีแล้วอะในการครบรอบอะ
อืม
เยอะกว่า PPTV เอช ดี สามสิบหก ของเราเพราะว่า PPTV เอช
<laughs>
ดี สามสิบหก ของเราจะครบ สิบ ปีพรุ่งนี้
ปีในวันพรุ่งนี้
ซึ่งนาวและนิวเนี่ย สิบเอ็ด ปีแล้ว
<laughs> โยเข้าเก่งเหลือเกินเธอ
เออโยงมันเป็นแกดแพดมันอยู่เธอทำไมคนกดหนึ่งเยอะจังหยุดนะคะอย่ามากดหนึ่งนะคะเดี๋ยวต้องเล่าข่าวห้าชั่วโมงนะคะ
อ่ะ เออ <laughs> อ่ะเคย
เออซึ่งเขาก็บอกว่ารักระยะทางไกลอ่ะมันไม่ใช่ปัญหาของคู่เขาซึ่งแบบว่าเขาก็จะมี
เออ
moment ที่แบบต้องวิดีโอคอลคุยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
แล้วก็พี่นิวก็บินไปหาด้วยนะเธอไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้บินไปหานะเขาก็รีบเคลียร์งาน
ใช่ ใช่ จริงแล้วก็คู่เนี้ยคือเขาจะมีแบบการแบบตัดคลิปตัดอะไรให้เรารู้สึกว่าเราอยู่ด้วยกันน่ะเธอน่ารักมากแบบมันมันจะมีอันนึงที่ฉันไปดูอ่ะเหมือนแบบเขาตัดให้เหมือนนาวอ่ะไปยืนจูงหมาอยู่อ่ะแล้วตัวเขาก็เดินตามทางอ่ะ
อืม ใช่ อืม เออมันก็เลยคิดว่าคนก็เลยคิดว่าเอ้ยมันอยู่ในเหตุการณ์เดียวกัน
เธอมันน่ารักมาก เออแต่ว่าจริงๆไม่ใช่แต่เขาก็แบบเออไปอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็มักจะแบบอย่างที่คุณออฟบอกว่ามักจะแบบแวะเวียนไปหาถ้าว่างอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบไม่ได้ถ่ายละครอะไรเงี้ยเขาก็จะเบรกแล้วก็ไปหาซึ่งแบบว่า
อืม อืม เออ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่แบบเรียกว่าทางไกลไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะ
เธอแต่หนึ่งปีแป๊บเดียวนาวเรียนแป๊บเดียวหนึ่งปี
จริงจริงจริง
อืม
แต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูว่าจะยังไงแล้วก็จะมีแบบ feel feel แบบเรื่องงานแต่งงานเรื่องอะไรหรือเปล่า
แต่งานแต่งก่อนจะไปถึงงานแต่งงานนะเธอเขามีแบบว่าความหวานฉลองดินเนอร์ครบรอบสิบเอ็ดปีกันบ้างไหม
เออ
คู่เนี้ย
ไม่รู้ไงก็สิบเอ็ดปีเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันไงอ๋อเขาโพสต์รูปนี
อ่ะเห็นไหมเห็น้ไหมมันก็ต้องมีปะ
โอ้จริงๆนี่ไง
เออแล้วเขา
เชฟเหม่งน้อยเต่าตัวใหญ่
เออแล้ว เขามีส่งของคงของขวัญอะไรอย่างงี้มีปะคู่เนี้ยอยากรู้จัง
อ๋อหรอไม่ได้เอ่ยถึงไง
อ่า มี อ่ามีเสียงสัมภาษณ์ไหมล่ะฉันอยากรู้
มีอยู่แล้วไปฟังไหมล่ะ
ความรู้สึกเปลี่ยนไปไม่ไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับ แต่เข้าใจมากกว่าว่าว่าด้วยภาระหน้าที่ของแต่ละคนนะครับ ก็ต้องรับผิดชอบใช่ไหมครับ ส่วนส่วนเรื่องของความรักมันก็ มันก็ต้องช่วยกันประคับประคอง แต่ว่าบางทีมันมันอยู่ระยะทางมันอยู่ไกลก็จริง แต่ว่าเราก็คุยกันตลอดอยู่แล้ว คือเราเรา FaceTime นอนด้วยกันทุกวันอยู่แล้ว ตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนเขาไปแล้วนะครับ ก็เลยรู้สึกว่า เหมือนก็ก็เหมือนอยู่ด้วยกันทุกวันนะครับบางทีแบบคนคนที่อยู่ด้วยกันคือผมเป็นคนแบบค่อนข้างติดแฟนแล้วก็แบบชอบแบบ skinship อะไรเงี้ยครับ ชอบชอบได้กลิ่นเขาอะไรเงี้ยแล้วเวลาแบบเอ่อดมหัวเขาอะไรเงี้ยแล้วก็พอไม่ได้กลิ่นนานๆแล้วมันก็คิดถึงก็ต้องกลับมาทำงานก่อนครับมาเล่นละครก่อนแล้วก็รอรอช่วงเทศกาลที่กองถ่ายหยุดเราถึงบินไปได้อย่างก็ยังไม่ได้แบบคุยกันจริงจังแต่แค่คิดว่าน่าจะไม่ได้จัดงานแต่งงานเพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันก็ ในยุคปัจจุบันนี้ผู้ใหญ่เขาก็เข้าใจมากขึ้นว่าการจัดงานแต่งงานมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างสิ้นเปลืองอะไรเงี้ยครับแล้วก็ เออมันก็ไม่ได้มีผลกับความรักของคนสองคนมากนัก